ก้องยังไม่ได้กินแยมเลยวะจะแกะให้
มันคือกินยังไงอะเยมกินกับอันนี้เหรอ
ไอ้นี่ได้นะ เรา Parma ham ใช่ไหม
อือฮึ
หรือแบบแฮมอะไรก็ได้เอามาแพ็กับชีสสักอันหนึ่งแล้วก็จะเพิ่มความหวานหน่อย
จริงเหรอมันมันเข้าเหรอพี่
อือฮึ
มากินตามเลย
แต่พี่ว่าไม่ต้องเพิ่มละ
เพราะว่า
แค่นี้ก็หวานพอ
เฮ้ย
เราเล่น ชน
นี่นะ
อืม
มันเข้านะพี่
อร่อยไหม ชอบปะ
ชอบ
ดีแล้วที่ก้องชอบ
ชอบอันนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้เก่งนะเราเดี๋ยวนี้เก่งนะ
เออพี่แล้ว พรุ่งเนี้ยใช่ไหมที่เราต้องเลือกเลือก Final Partner เหรอ
อืม Final Partner
พี่จะเลือกผมปะ
แล้วจะมีใครให้พี่เลือกอีกอะ
แปลว่าผมใช่ไหม
คิดว่าไง
ก็ต้องใช่อยู่แล้ว
แล้วก้องเลือกพี่ปะ
อยู่แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
โอเคสัญญานะ เก่งมาก